สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับ Dr. Green อีกตามเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดียก็จะมาแนะนำเป็นสินค้ายอดนิยมนะคะ จากทางอินเดียนะคะ อีกตัวหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับอินเวอร์เตอร์นะคะโซลาร์เซลล์จะเป็นรุ่น UTL Solar ห้า ขนาด ห้า เค วี เอ สี่สิบแปด โวลต์นะคะ Alpha Plus ก็จะเป็นแบบ MPPT นะคะ เป็นอินเวอร์เตอร์พลังงานแสงอาทิตย์แบบ grid นะคะสำหรับใครในตอนนี้เนี่ยที่มีเป็นแผงโซลาร์เซลล์แล้ว แต่ว่ายังขาดเป็นอินเวอร์เตอร์นะคะที่มีคุณภาพใช้งานคุ้มแล้วก็ทนทานนะคะ ก็จะมาเสนอแนะนะคะเป็นอินเวอร์เตอร์นะคะที่ส่งตรงมาจากทางอินเดียเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็น Alpha นะคะ พี ซี ยู ยู พี เอส ขนาด ห้า เค วี เอ นะคะ สามารถที่จะดึงพลังงานสูงสุดจากแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของระบบเครื่องชาร์จนะคะ MPPT เครื่องชาร์จเนี่ยก็จะมีเป็นแบบหลายขั้นตอนนะคะ ซึ่งจะรักษาแรงดันการชาร์จแบตเตอรี่นะคะ และก็ยังเพิ่มอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งเครื่องชาร์จพลังแสงอาทิตย์ที่ใช้ MPPT นะคะ ก็จะดึงพลังงานสูงสุดจากแผงโซลาร์เซลล์นะคะ แล้วก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของระบบอีกด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีการเอ่อเป็นโหมดการเลือกนะคะ แบตเตอรี่เนี่ยได้หลายโหมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือการเลือกโหมดทำงานเนี่ยยกตัวอย่างเช่นเลยนะคะ ก็จะมีเป็นพวกโหมด พี ซี ยู นะคะ ไปโซล่านะคะ แล้วก็ไปแบตเตอรี่ แล้วก็ไป grid นะคะ หรือว่าจะเป็นโหมดอัจฉริยะนะคะ จากพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ไป grid หรือว่าไปแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ยังมีเป็นพวกโหมดไฮบริดนะคะลำดับความสำคัญนะคะ แล้วก็พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ แล้วก็จะเป็นแบตเตอรี่นะคะ ผู้ใช้งานนะคะก็สามารถที่จะกำหนดค่าได้ด้วย แอล ซี ดี นะคะ ที่จะตั้งค่านะคะ การปรับเทียบนะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะเปลี่ยนการตั้งค่าด้านล่างของ Alpha พี ซี ยู ได้ด้วยตัวเองอีกด้วยนะคะ เช่น การตั้งค่าเชื่อมต่อกริดนะคะ หรือว่ากำหนดค่าได้นะคะ การตั้งค่าการตัดต่ำของแบตเตอรี่นะคะ ที่กำหนดค่าได้นะคะ สามารถที่จะดูได้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็มีลูกเล่นเยอะนะคะสำหรับใครที่สนใจแล้วก็กำลังมองหาอยู่ในตอนนี้นะคะ ต้องการที่จะได้เป็นอินเวอร์เตอร์นะคะ ของอินเดียนะคะ มีมาตรฐานรองรับครบนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาแล้วก็พูดคุยได้กับทาง Dr. Green นะคะ สามารถโทรมาพูดคุยก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง สาม หก หก หรือว่าเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก เก้า แปด สอง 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 เก้า นะคะ และใครในตอนนี้นะคะที่อยากจะสั่งซื้อนะคะเป็นสินค้าตัวอื่นนะคะ หรือว่าอยากให้แนะนำเป็นอินเวอร์เตอร์ตัวอื่นนะคะ ก็สามารถที่จะพูดคุยแล้วก็ทักเข้ามาได้นะคะ แอดไลน์ก็ได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ก็จะเป็น at sign นะคะ D R G R W E N นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอฝากเป็นตัวอินเวอร์เตอร์นะคะไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ